ตึกแดงอำเภอแหลมสิงห์เป็นโบราณสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก เดิมเป็นสถานที่ตั้งของป้อมพิฆาตปัตตามิตร ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม เพื่อป้องกันศัตรูรุกล้ำจากน่านน้ำเข้าสู่ยังดินแดนไทย ต่อมาเมื่อฝรั่งเศสเข้ายึดเมืองจันทบุรี โดยอ้างเหตุการณ์พิพาทเรื่องดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ได้รื้อป้อมแห่งนี้ลงและสร้างตึกแดงขึ้น ซึ่งมีลักษณะเป็นตึกชั้นเดียว ทาสีแดงหลังคามุงกระเบื้อง เพื่อให้เป็นที่พักและเป็นกองบัญชาการในขณะนั้น ปัจจุบันทางการได้ปรับปรุงซ่อมแซมตึกแดงจนสามารถใช้งานได้ และจัดเป็นห้องสมุดเพื่อให้บริการแก่ประชาชนที่สนใจหาความรู้ ไม่ไกลจากตึกแดงจะเป็นที่ตั้งของคุกขี้ไก่ ซึ่งเป็นสถานที่กักขังคนไทยที่ต่อต้านฝรั่งเศสในเหตุการณ์เดียวกัน เราไปดูตึกแดงกันครับ นี่ครับ กำลังทำการซ่อมแซม ถนนที่ตรงไปก็จะลงไปที่ท่าน้ำนะครับ บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นตึกเก่า ครับ นะครับ ตึกแดงก็จะอยู่หัวมุมพอดีเลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำการซ่อมแซมขนาดใหญ่เลย เพื่อให้คงสภาพเดิม ตั้งอยู่ที่ถนนแหลมสิงห์สองนะครับ ถัดจากคุกขี้ไก่เข้ามานิดหนึ่งนะครับ มาที่ถนนแหลมสิงห์สองก็จะมาที่นี่ครับ ตึกแดงนะครับ ซึ่งสร้างสมัยเดียวกันเลยครับ รัตนโกสินทร์ตกหรือรศหนึ่งร้อยสิบสอง ตึกแดง ซึ่งขณะนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทอผู้เฒ่าได้เดินทางมาที่นี่ ตึกแดงกำลังทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ กำลังทำการบูรณะกันอยู่ นะครับ มุงใหม่ ทำสีใหม่ ปรับปรุงใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ